ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมได้รับทุเรียนภูเขาไฟนะครับ จากจังหวัดศรีสะเกษอำเภอขุนหาญนะครับ ผู้ที่อภินันทนาการมาให้นะครับ ขอบคุณนะครับ พี่สายใจแล้วก็พี่นุกูลนะครับ ที่มอบทุเรียนภูเขาไฟนี้มาให้นะครับ แกะแล้วนะครับ เนื้อแน่นๆนะครับ ดูแล้วหอมมากนะครับ เดี๋ยวผมจะกินให้ดูนะครับ สักหนึ่งภูนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าทุเรียนภูเขาไฟ เนื้อแน่น หอม กรอบนอกนุ่มในอร่อยยังไงนะครับ มาดูนะครับนะครับ เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะฮะนี่ครับเนื้อเมล็ดเล็กนิดเดียวนะครับ นี่คือพันหมอนทองนะครับ พันหมอนทองนะครับผมกินให้ดูนะครับ มันมาก่อน หวานตาม แล้วเนื้อนุ่มมากนะครับ แล้วกรอบนะครับ ด้านนอกกรอบนะครับ เนื้อกรอบนะครับ เซนไม่เยอะนะครับ นี่คือผลพวงจากการใช้คู่หูเวิลด์แพลนท์โดยทุเรียนภูเขาไฟนะครับ จากศรีสะเกษขอบคุณพี่สายใจแล้วก็พี่นุกูลนะครับ ที่มอบมาให้อร่อยมากๆ ขอบคุณครับ